สวัสดีค่ะ อยู่กับเบนนี่พริกไทยนะคะ ศิลปินวงพริกไทยนั่นเองค่ะ วันนี้เบนนี่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาไลฟ์สดในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเป็นการรีวิวรถครั้งแรกของเบนนี่นั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ วันนี้พิเศษสุดๆเลย เพราะว่าวันนี้ทาง KPN Used Car นะคะ ก็ไลฟ์สดเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านประธานบริหารนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยประธานบริหารนะคะ จากคุณเรเกียรติศักดิ์กีรติยากรสกุลนะคะ
ไม่มีอะไร
และคุณวิทย์บริบูรณ์สุกุลด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเบนซ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากทราบสำหรับที่มาที่ไปนิดนึงค่ะ จาก KPN Used Car ที่นี่อะค่ะ ว่ามีความเป็นมายังไงคะถึงได้มาเปิดที่นี่ค่ะ
คือที่นี่เป็นโชว์รูม รถยนต์มือสองนะครับที่พี่เองเนี่ยขออนุญาตเรียกพี่นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ที่ผมเองเนี่ยคือตั้งใจที่จะ คัดรถที่เป็นคัดรถที่คุณภาพดีนะครับรถเนี่ย ที่เราคัดมาขายเนี่ยจะเป็นรถที่จะเน้นรถขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นรถขนาดกลางก็จะเป็นพวก Toyota Altis นะครับรถใช้งานทุกวัน
อ่า
รถ Toyota Camry นะครับหรือว่าแม้กระทั่งรถ
ค่ะ
ยุโรปค่าย Benz BM นะครับที่นี่เราก็จะคัดรถประเภทนี้ เข้ามา
อ๋อ
รองรับลูกค้านะครับ
ซึ่งเท่าที่หนูเดินเข้ามานะคะ ก็คือเหมือนรถมือหนึ่งมากเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ที่คัดเข้ามา ได้แรงบันดาลใจอะไรในการเลือกรถบ้างคะ
คือการคัดรถเนี่ย หลักๆเลยเนี่ยคือเป็นผมเองเนี่ยเป็นคนชอบรถยนต์มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะแล้วก็ มีความคิดว่าเอ๊ะทำไมเราต้องไปซื้อรถป้ายแดงล่ะตอนเด็กๆเนี่ยเราก็มีความขี้งกตั้งแต่เด็กอะนะ
อ่า <laughs> งงตั้งแต่เด็ก
คือรถป้ายแดงเนี่ยพี่ยกตัวอย่างว่า อย่างรถเบนซ์ E-Class เนี่ยถ้าเราไปออก ป้ายแดงใหม่ๆเนี่ย4 ล้านกว่า
4 ล้านกว่าเลยนะคะ
แต่รถเนี่ยพอใช้ไปสักแค่2ปีเนี่ยราคาตกไป 50%
50% เลยเหรอคะ
50% ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เราซื้อรถยุโรปมือสองเรารู้สึกอู้ดีจังคุ้มค่าคุ้มราคานะอะไรเงี้ย ตอนวัยรุ่นเราก็ซื้อรถยุโรปมาคันหนึ่ง
ค่ะ
ปรากฏว่าอู้ถูกกว่าป้ายแดงตั้งครึ่งราคา นะครับซึ่งก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อใหม่นะฮะก็เป็นแนวคิด มาตั้งแต่เด็กว่า รถดีๆเนี่ยมันมีนะ ที่อยู่ในท้องตลาดแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องคัดต้องเลือกนิดนึงนะครับ
ค่ะ อ่า
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ได้แรงบันดาลใจว่าอยากจะทำรถยนต์มือสองเพราะว่ามีความชอบรถยนต์มาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วรู้สึกว่ารถมือสองเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคา
อ๋อ ค่ะ
นะ
แล้วหนูขอแอบถามสักนิดค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบติดเงินดาวน์เงินผ่อนเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาที่นี่ได้เลยไหมคะ
ครับ
KPN Used Car เนี่ยค่ะ
คือของเราเนี่ย รองรับลูกค้าทุกกลุ่มนะครับคือไม่ว่าจะ ในภาวะที่ช่วงโควิดอย่างนี้ด้วยเนี่ยไม่ต้องห่วงคือ statement ไม่ดีไม่มีงานทำหรือว่ารายได้ลดลงเนี่ยเรามีไฟแนนซ์รองรับให้หมดนะครับ
โอ้รองรับด้วยนะคะ
หรือว่าเป็นลูกค้ากลุ่มที่เป็น ประวัติดีอยู่แล้วโอ้ statement ดีมากอันนี้เราก็จะได้ดอกเบี้ยถูกมากๆเลยยกตัวอย่างตอนนี้เราจัดดอกเบี้ยให้ลูกค้าเนี่ยได้แคมเปญที่ 2.79% ต่อปีเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะถือว่าถูกมากราคาดอกเบี้ยนี่พอๆกับรถใหม่เลยนะครับ
โอเค อยากจะฝากให้คุณเรนะคะช่วยเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะเข้ามาใน KPN Used Car ของเราหน่อยค่ะ
คือก็เรียนเชิญนะครับคือทาง KPN Used Car เนี่ยเราเปิดให้บริการทุกวันนะครับ วันอาทิตย์เราก็เปิดนะครับแล้วก็ทำเลที่ตั้งเนี่ยอยู่ถนนเทพรักษ์นะครับเขต บางเขนนะครับอยู่มาจากสะพานใหม่ก็จะมีถนนตัดใหม่เข้ามาสักประมาณ1กิโลอยู่ขวามือติดกับปั๊มปตท.นะครับที่นี่เราก็จะมี บริการ อาหารเครื่องดื่มนะฮะมาเนี่ยไม่ต้องมาซื้อนะครับมานั่งคุยกันก่อนนะครับมาดูก่อนว่า รถดีจริงอย่างที่ผม ได้บอกไว้ไหมนะครับเดี๋ยว ก็จะมีภาพให้ชมนะครับว่ารถที่เราคัดมาเนี่ยเราคัดมาด้วยเหตุผลอะไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่นี่ก็จะมีที่จอดรถนะครับก็เป็นโชว์รูมที่ตั้งใจ สร้างขึ้นมาเพราะว่าเป็นที่ดินของเราเองนะครับ ก็เรียนเชิญนะฮะทุกท่านถ้าอยากจะซื้อรถคุณภาพดีนะครับหรือว่าอยากจะเอารถมาขายหรือว่าอยากจะมารีไฟแนนซ์ หรือเดือดร้อนเงินอยากจะมารีไฟแนนซ์รถจำนำทะเบียนรถเนี้ยนะครับเรามีบริการให้แล้วก็ได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกมากๆด้วยตอนนี้
ถือว่ารวมไว้ในที่เดียวเลยใช่ไหมคะโอ้โหคุ้มสุดๆเลยค่ะ
ในที่เดียวเลยครับรับซื้อ นะครับแล้วก็มีจำหน่ายนะฮะแล้วก็มีบริการรีไฟแนนซ์นะครับ หรือว่าซื้อขายกันเองไม่รู้จะทำวิธีไหนเชิญมาปรึกษาเราได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย
โอเค แล้ววันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมพิเศษด้วยนะคะสำหรับคาสปานะคะมูลค่า 2,900 บาทนะคะมาแจกจำนวน 5 รางวัลเลยนะคะถือว่าใจดีมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ชมที่กำลังชมไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะสามารถแชร์ไปที่เฟซตัวเองนะคะจำนวน 5 แชร์นะคะโดยตั้งเป็นสาธารณะด้วยนะคะแล้วก็แชร์ลงกลุ่มนะคะจำนวน 5 กลุ่มนะคะหลังจากนั้นก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ทีมงานเราทาง inbox นะคะแล้วเราจะมีการเช็คแล้วก็ส่งรางวัลไปให้มูลค่า 5 รางวัลนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมีการแนะนำรถด้วยนะคะซึ่ง
ขอบคุณนะครับ
ใหม่มากเลยนะคะทุกคนคือตอนแรกอะบอกว่าเบนนี่ให้มารีวิวรถมือสองนะคะ
ครับ
ตอนแรกมาเห็นตกใจมากเพราะว่าสภาพเหมือนมือหนึ่งมากๆเลยนะคะ
ใช่
ถอดป้ายออกมานี่ก็คือรถมือหนึ่งเลยทุกคนก็สภาพนางฟ้านะคะ
ใช่ครับคือแต่ละคันเนี่ยต้องบอกว่าเราคัดเลือกเนี่ย ที่เราคัดมาเนี่ยปีใหม่ด้วยนะครับอย่างรถเบนซ์เนี่ยที่เอาเข้ามาเนี่ย ไมล์ที่น้อยที่สุด ใช้ไป3ปี4ปี เขาวิ่งไป1,000กว่าโลก็มี
พันกว่าโล
ใช่ครับเป็นรถที่ไมล์น้อยผมกล้าการันตีว่าไมล์น้อยที่สุดในประเทศไทย การันตีเลยว่ารถที่เนี่ยไมล์น้อยที่สุดในประเทศไทย นะครับแล้วก็คุณภาพดี คือคุณภาพนี่คือถ้ารถมีอุบัติเหตุมาเนี่ยเราบอกเลยเราไม่เอา
ไม่เอานะคะ
เราไม่รับซื้อนะครับ คือเราไม่รับซื้อที่จะมาขายที่เต็นท์นะครับเราก็อาจจะเรามี partner ที่เป็นเต็นท์ ทางชานเมืองเนี่ยที่เขาก็ชอบรถพวกนี้เราก็จะส่งไปให้กลุ่มพวกนี้นะฮะแต่ที่นี่เนี่ยถ้าอยากจะมาดูรถที่ไมล์น้อยจริงๆเชิญมาสัมผัสได้นะครับ
ค่ะ น้อยมากๆเลยค่ะ
ครับ
โอเค เดี๋ยว
ก็มีรถตัวอย่างวันนี้2คันที่จะโชว์ครับ เดี๋ยวเชิญน้องเบนนี่พาดูเลยครับ
ได้เลยค่ะขออนุญาตนะคะโอเค
งั้นก็ฝาก นะครับ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรถกันต่อเลยนะคะซึ่งขอกระซิบบอกเดี๋ยวกระซิบบอกไม่พอเดี๋ยวไม่ดังพอตะโกนบอกเลยแล้วกันค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ
ครับ
Mercedes-Benz นะคะ CLA 250 AMG Dynamic ปี 2017 นั่นเองนะคะซึ่งปี 2017 เองทุกคนเราดูสภาพนะคะสภาพนางฟ้ามากๆเลยนะคะเพราะว่าใหม่มากแล้วก็แทบไม่มีที่ติเลยนะคะ อยากจะโชว์ด้านหน้านิดนึงนะคะขอเชิญ นะคะ สำหรับด้านหน้านะคะก็เป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะคะโอ้โหแบบใหม่เลยนะคะทุกคน นี่ ขออนุญาตนะคะแล้วก็มีตรา Mercedes-Benz อยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งกระจังหน้าแบบนี้นะคะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่ของทาง Mercedes-Benz นะคะที่สำคัญรถคันนี้มีความเรียบหรูแล้วก็สปอร์ตอีกต่างหากนะคะเพราะว่ามีสีที่ ไม่ใช่สีดำไม่ใช่สีขาวนั่นคือสีเทาควันบุหรี่นั่นเองหรือว่าสี Mountain Grey Mountain นะคะ Mountain Grey นั่นเองนะคะ ในรูปทรงเรียบหรูสปอร์ตนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมาอีกกับไฟนะคะสำหรับไฟแบบ LED นั่นเองนะคะ LED คือมันจะสว่างกว่ารถคันอื่นๆนะคะทุกคนนี่ มาในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ สำหรับล้อนะคะก็จะเป็นก้านแบบ TT นะคะซึ่งจะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะแล้วก็จะมีโลโก้ Mercedes-Benz อยู่ตรงกลางนั่นเองค่ะ ไฟข้างนะคะก็จะเป็นระบบแบบ LED นะคะ ทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ แบบนี้เลย ด้านบนนะคะสำหรับ วัยรุ่นก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือ Panoramic Sunroof นะ สามารถเปิดรับแสงแดดได้ด้วยนี่ มาดูกันที่ด้านหลังบ้างนะคะ ด้านหลังของเรานะคะจะ slope เรียบแบบนี้นะคะ ทรงสปอร์ตสุดๆเลยค่ะ มีโลโก้ Mercedes-Benz อยู่ตรงกลางนะคะ ที่สำคัญรถรุ่นนี้นะคะ เป็นกุญแจแบบ Keyless Go นะคะ ซึ่งกุญแจแบบ Keyless Go เนี่ยขอลองอธิบายด้วยนะคะสำหรับกุญแจ Keyless Go สำหรับท่านใดที่ถือของเยอะๆแบบนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปเสียบหรือว่าไปกดปุ่มเลยนะคะ สามารถใช้เท้าแตะเข้าไปแล้วข้างหลังอะค่ะก็จะเปิดขึ้นมาเองแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ก็คือสะดวกสบายมากใช้งานง่ายมาก และบางท่านที่ขนของเยอะๆนะคะ ด้านในเนี่ยก็คือกว้างมากนะคะสำหรับท่านใดที่ขนของเยอะคือตอบโจทย์นะคะ ทั้งรูปทรงแบบเรียบหรูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตที่สำคัญเก็บของได้ด้วยนะคะ มาดูกันที่ด้านในบ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดด้านหลังนะคะ ด้านในของเรานะคะก็จะเป็นเบาะหนัง Alcantara นะคะสี Multiple Black นะคะ ซึ่ง เพิ่มความดุดันและสปอร์ตไปอีกนะคะ กับสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยตะเข็บสีแดงตรงนี้เองนะคะทุกคน มาต่อกันที่ จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือกระจกนะคะแบบ frameless นั่นเอง frameless เป็นยังไงคะ รบกวน
Frameless ก็คือตัวประตูครับจะไม่มีโครงนะครับ อย่างนี้เรียกว่า frameless
ประตูจะไม่มีโครงนะคะ ก็จะเป็นกระจกแบบนี้เลย แบบ frameless นะคะ
ข้างในก็
โอเค
สะดวกสบายนะครับหรูหราตามแบบฉบับของเบนซ์นะครับ GLA 250พวงมาลัยแบบ
กว้างเลยนะคะ
AMG นะครับเป็นแบบ3 touch ฟังก์ชัน จอนะครับ ที่เป็นมัลติมีเดีย เกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ มี paddle shift เกียร์ครับ
ค่ะสำหรับด้านในนะคะก็ขออนุญาตนะคะ ด้านในนะคะเบนนี่ขออนุญาตพาเข้าไปดูตัวอย่างนะคะ มาเริ่มกันที่ด้านข้างเลยค่ะ สำหรับที่นั่งนะคะจะเป็นแบบ Memory Seat ทุกคนคือมันดีมาก เพราะว่าบางท่านอาจจะมีคนขับรถหรือว่ารถคันนี้อาจจะไม่ได้ใช้คนเดียวใช่ไหมก็จะมีคุณแม่ใช้เราสามารถปรับที่นั่งได้ตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถปรับระดับของตัวเองได้นะคะว่า เจ้าของเบอร์1นะ คนขับรถเบอร์2อย่างนี้ค่ะ เราสามารถล็อกได้เลย โอเค มาที่ด้านในนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ AMG นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าจะมีตัดอย่างนี้ รูปทรงแบบสปอร์ตนะคะ มีโลโก้ Mercedes-Benz อยู่ตรงกลางนะคะ ที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ เกียร์ไม่เป็นเกียร์กระปุกแล้วนะทุกคน มีเกียร์อยู่ด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้เลย ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ
แหมอย่าเพิ่งแตะนะครับอย่าเพิ่งแตะนะครับ
แตะไม่ได้นะคะ <laughs> โอเค ก็คือเราสามารถปรับเกียร์ได้ตรงนี้ มาต่อกันที่ ไหนเอ่ย
แล้วก็ตัวมัลติมีเดียนะครับก็เป็นจอตรงนี้นะฮะเลือกได้ตามแบบฉบับเบนซ์นะครับก็นี่ครับใช้ตัวหมุนตรงนี้ก็เลือกไป
มัลติมีเดีย
Vehicle Setting Dynamic Set Select ก็ จะขับเป็นโหมดไหนนะครับก็มีโหมดเป็น Comfort เป็น โหมดสปอร์ตอะไรก็มีหมดนะครับตามมาตรฐานของเบนซ์เลยครับตัวนี้ นี่นะฮะมี Vehicle Setting ก็จะมีพวกไฟต่างๆนะครับตามระบบของมัน อีกอันนึงก็คือ Ambient Light Color นะครับ เลือกได้นะครับไฟด้านใน Display มี 12 เฉด
ได้ทั้ง 12 เฉดใช่ไหมคะโอ้โห
12 เฉดครับก็ตามขอบประตูด้านในเนี่ยเวลาเราเลือกก็ตามสีเลยเลือกเป็นสีม่วง Ambient Light มันก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ
โอเค
นี่นะครับก็เรื่องของตัวช่องแอร์ เบนซ์รุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับแอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมเป็นกลีบนะฮะแต่ว่าตัวใหม่ๆที่มัน facelift ไปแล้วหรือตัวโมเดลใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นตัวกลมๆแบบนี้ นะครับซึ่งก็สวยงามขึ้นมาดูคลาสสิกแต่ก็สวยงามดูทันสมัยขึ้นมาสำหรับ Mercedes-Benz ตัวใหม่ๆนะครับ
ใช่ค่ะ เราขอลองเปิด Panoramic Sunroof หน่อยค่ะว่า
ครับเดี๋ยวอาจจะถ่ายจากข้างนอกดูมาก็ได้ครับ
เป็นยังไงบ้าง ได้ค่ะ
ตัวนี้จะมี sunroof นะครับ นะฮะ อันนี้เราเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ sunroof นะครับ ไปเที่ยวทะเลอากาศดีๆก็เปิดรับแดดรับลมได้นะครับ ก็ปิดเข้านะครับ นี่ครับ เลือกได้เลยว่าจะรับลมหรือจะรับแสงแดดแสงอาทิตย์ทำได้หมดครับ
ถามว่าขนาดเล็กหรือเปล่าไม่เล็กนะคะทุกคนคือเบนนี่นั่งได้แบบสบายมากแล้วปรับได้แบบสบายมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ปรับได้แล้วแต่เราความถนัดของเราได้เลยนะคะ นี่กว้างขวางเลยนะคะ
โอเค ก็เป็นคร่าวๆของ CLA
ใช่
250ผมว่าน่าจะเป็นคันที่น่าจะหนึ่งในคันที่ดีที่สุดของประเทศไทยที่มีตอนนี้นะครับ เพราะว่าไมล์มันแค่ประมาณ 1,300 นิดๆเองนะครับ
ใช่ค่ะ ไฮไลท์เด็ดสุดก็คือไมล์นะทุกคนคือไมล์น้อยมากเลยนะคะ แค่ 1,300 กิโลเมตรใช่ไหมคะ
1,378 โดยประมาณครับผม
โอ้โห
ครับ
ไมล์น้อยมาก แล้วก
ก็
็
เชิญครับ
ที่สำคัญนะคะ ปีนี้นะคะ 2017 ใช่ไหมคะ เปิดตัวตอนแรกนะคะ อยู่ที่ 2,440,000 บาทนะคะ แต่ทาง KPN Used Car นะคะ เราขายเพียง 1,929,000 บาทนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่ดูไลฟ์ของเราอยู่ในตอนนี้นะคะ ลดทันทีนะคะ 200,000 บาท คือลดเยอะมากเลยนะคะ เหลือเพียง 1,729,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ กับไมล์ 1,300 กิโลเมตรค่ะ
ใช่ครับ โอเค ครบถ้วนครับสำหรับคันนี้ก็จริงๆแล้วดูผ่านไลฟ์ก็อาจจะไม่ได้สัมผัสไม่ได้รู้สึกถึงความใหม่หรือว่าความน่าจับต้องครอบครองของมันนะครับ ก็ผมเรียนเชิญมาที่โชว์รูมเลยดีกว่านะครับ ก็มาพบผมได้ที่โชว์รูม KPN Used Car นะครับ ทุกวันเลยนะฮะถึงผมจะไม่อยู่อาจจะติดธุระอะไรเนี่ยก็มีทีมงานคอยดูแลอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับ CLA 250 เนี่ยก็ครบถ้วนนะฮะเดี๋ยวเราย้ายไปอีกคันเรายังมีเบนซ์สวยๆอีกคันหนึ่งวันนี้ครับผมจะเป็นวันนี้เป็นอะไรครับ
ใช่ค่ะ
อีกคันหนึ่ง
วันนี้เป็น Mercedes-Benz E 350e นะคะ AMG Avantgarde นะคะ AMG Dynamic ปี
AMG นะ
2019 นะคะโอเค
ครับ เป็น Plug-in Hybrid นะฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้คือพรีเมียมแล้วตัวนั้นคือพรีเมียมมากนะคะ
ครับ
อยากโชว์แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปกันเลยนะคะ
โอเคไปครับ
โอเค สำหรับคันนี้นะคะ บางท่านที่แบบเฮ้ยวัยรุ่นขับได้หรือเปล่า วัยรุ่นเนี่ยชอบเลยนะคะ เพราะอะไรมีสีด้วย Ambient Light นะคะ 12 เฉด ผู้บริหารนะคะก็เหมาะนะคะ หรือสำหรับใครที่มีครอบครัวนะคะ สามารถ พาน้องๆเข้าไปนั่งด้านในได้แบบกว้างขวางเลยนะคะ คือเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ มากันที่ตัวนี้บ้างนะคะสำหรับด้านหน้าของเรานะคะ คันนี้ก็จะเป็นรุ่น E-Class นะคะ รองจาก S-Class นะคะ ก็จะมีความ เรียบหรู ไปต่อที่ ด้านข้างกันเลยค่ะ ไฟก็จะเป็นระบบ LED เหมือนกันนะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังด้วยค่ะ กุญแจรถคันนี้ก็จะเป็นกุญแจรถแบบ Keyless Go เหมือนกันนะคะ ไปกันด้านในนะคะ กว้างมาก
ข้างในครับหรูหราครับ
หรูหรามากเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ
เชิญเลยครับ
อ่ะ โอ้โห อันนี้คือเมื่อกี้คือกว้างแล้วนะคะ อันนี้คือกว้างมากทุกคน อ่ะ ไปค่ะ
ฮะ
เริ่มกันที่
ก็เหมือนเดิมครับพวงมาลัยเป็นแบบสไตล์ AMG นะครับ
AMG นะคะมีตัดตรงนี้
ก็ อย่างนี้นะฮะ เป็นพวงมาลัยหนัง อันนี้ยังหอมยังใหม่มากๆอยู่เลยนะครับพวงมาลัยแล้วก็หน้าจอครับก็ดูครับ ทุกวันนี้ลืมเรื่องเข็มเรื่องอะไรแบบเก่าๆไปเลยนะครับ ทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมดแล้ว มีระบบ Navi อะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง ทันสมัยมาก นี่นะฮะมีทั้งตะกี้นี้เป็นระบบนำทาง อันนี้เป็นซอฟต์แวร์ภาษาไทยแล้วนะครับ วิทยุสื่อบันเทิงอะไรต่างๆ ครบนะฮะคงไม่ต้องลงลึกมาก เพราะว่ามันคือมาตรฐานเบนซ์อยู่แล้วเรื่องความหรูหรานะฮะ
ค่ะ
ส่วนเรือนไมล์เรือนแอร์นะครับ ก็อย่างที่เรียนแจ้งไปว่า เป็นกลมๆที่เป็นแบบคลาสสิกแต่ทันสมัยละ Ambient Light นี่ผมใส่เป็นสีม่วงเอาไว้ แต่จริงปรับได้เยอะมากครับ
ได้ถึง 64 เฉดสีเลยนะคะ
64 เฉดสีใช่
มาที่เรื่องไมล์หน่อยค่ะ รถคันนี้มีไมล์อยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะ
คันนี้นะฮะ ขับน้อยครับ พูดไปแล้วก็ คนที่ได้ฟังแล้วอาจจะอยากซื้อตอนนี้โอนเงินมาตอนนี้ทันทีนะฮะ
โอนตอนนี้เลยเหรอคะ
โอนตอนนี้ได้ทันทีโอนจองได้เลยนะครับ เราแถม car spa ให้ด้วยนะครับ
<laughs>
ถ้าโอนมาตอนนี้อาจจะแถมอย่างอื่นได้ด้วย ก็ลองดูไมล์คันนี้วิ่งไปแค่ 5,000 เองครับ
5,000
น้อยมากครับ
โอ้โห
เป็นรถที่ดีแล้วก็วิ่งไมล์น้อยสภาพใหม่ เรียกว่ากลิ่นเดิมจากที่ออกจากศูนย์เนี่ยยังมีอยู่เลยนะฮะวันนี้แค่นำป้ายแดงมาใส่เนี่ยมันก็คือรถป้ายแดงนะครับ
อือหือใหม่ขนาดนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ
และที่สำคัญตรงนี้นะคะเรายังมี นี่ แบบควบคุมนะคะ หน้าจอตรงนี้เลย ได้ตรงนี้เลยนะคะ Touchpad นั่นเองนะคะ หรือบางท่านอยากปรับแบบ manual ก็ manual นะคะ
นี่ฮะ
สามารถปรับได้ด้วย
ก็ผม ปรับไปที่ Home นะฮะ
นี่
ก็มี Touchpad อย่างนี้นี่ฮะ Touchpad เราเลื่อนมันคล้ายๆมือถือเรานะครับ จะกด Back ตรงนี้ก็ได้ กดเข้า Home ก็ได้ หรือว่าจะเลือกจากตรงนี้ทำได้เหมือนกันนะฮะ เวลาขับเนี่ยวางศอกไว้วางมือมือหนึ่งจับพวงมาลัยแล้วก็สายตาเราดูเส้นทางนะครับ แล้วก็ปรับไป ก็ ปลอดภัยแล้วก็เพลินดีครับ แล้วก็แน่นอนฮะตามสไตล์เบนซ์เราปรับโหมดในการขับขี่ได้ตรงนี้นะฮะเราปรับ ก็มีหลายแบบมีหลายโหมดนะครับ สักครู่นะครับ
ว่ารุ่นนี้มีเป็น plug-in hybrid ด้วยใช่ไหมคะ
เป็น plug-in hybrid ด้วย นี่ผมเลือกมาที่โหมดสปอร์ตนะครับสปอร์ตหรือสปอร์ตธรรมดานะฮะก็คนที่ชอบซิ่งซิ่งขับแบบว่าโฉบเฉี่ยวนิดนึงเราก็ใช้โหมดสปอร์ตหรือ Sport Plus ได้นะครับ Comfort ก็ จะสบายๆนั่งสบายๆนะครับส่วน Eco ก็ประหยัดน้ำมันครับก็อาจจะไม่ได้ออกตัวได้รวดเร็วมากค่อยๆไปแต่ว่าประหยัดพลังงานจากเดิมเนี่ยมันเป็น plug-in hybrid ใช้ไฟฟ้าช่วยในบางความเร็วอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ ใช้โหมด Eco เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้การบริโภคน้ำมันน้อยลงนะครับหรือ Individual ซึ่งปรับได้เองเลยชอบแบบไหนก็ปรับได้เองนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเบนซ์อีกเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ
แอบเห็นว่านี่นะคะ มี NFC ด้วยนะคะก็คือชาร์จแบบ wireless ทุกคนสามารถชาร์จได้ตรงนี้เลยนะคะชาร์จ wireless แบบ วางไว้ตรึ้งก็สามารถชาร์จได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถใส่ SD card นะคะดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยตรงนี้นะคะ
จะอยู่ด้านในนะฮะอาจจะไม่เห็นแต่ว่ามันจะมี
ด้านในด้านใน
SD card แล้วก็มี USB port อยู่2พอร์ตนะครับ ก็จะอยู่ด้านในครับ
โอเค ครบมากเลยนะคะและด้านบนนะคะ
เหมือนเดิมเรามี sunroof เป็น glass อยู่นะครับอันนี้ก็ เป็นมาตรฐานของรถสวยๆหรูๆทุกคัน นะครับ
โอเค
ครับผม
ที่สำคัญลำโพงค่ะสำคัญมากเลยค่ะแอบฟังมาเมื่อกี้นะคะคือดีมากลำโพงของอะไรเหรอคะ
เป็นลำโพง Burmester ครับก็ เป็นลำโพงที่ เรียกว่าเสียงนี่กระหึ่มแน่นมากๆนะครับ ชุดเครื่องเสียงของเขาของเบนซ์นะฮะตัว AMG อันนี้ถ้าเราเปิดไปเนี่ย จากไลฟ์สดเนี่ยอาจจะ
เป็นยังไงคะ
รับ อรรถรสได้ไม่เต็มที่เหมือนมาฟังของจริงเพราะว่ามันรับย่านความถี่เบสหรือว่าเรื่องของเสียงแหลมได้ไม่ดีเท่ากับการมาฟังจริงนะครับก็เหมือนเดิมครับ
ต้องมานะคะ
ต้องเรียนเชิญมาที่ KPN Used Car นะครับที่ถนนเทพรักษ์อีกครั้งหนึ่ง ง่ายๆครับ search ไปใน Google Map นะครับ KPN Used Car นะครับ เดินทางมาซอยจะเป็นถนนตัดใหม่อยู่ Big C ตรงซอยข้าง Big C สะพานใหม่ครับ
ค่ะ
เข้ามาก็ง่ายๆครับมาตรงสังเกตปั๊มปตท.ใหญ่ๆนะครับจาก Big C เข้ามาอยู่ด้านขวาโชว์รูมอยู่ติดกับปั๊มปตท.เลยครับ
มาสะดวกมากเลยนะคะแอบอยากดูด้านหลังได้ไหมคะ
เชิญเลยครับ
โอเค สำหรับด้านหลังนะคะก็กว้างแค่ไหนนะคะโอ้โห กว้างมาก นะคะ และด้านหลังนะคะ เป็นแบบ keyless go นะคะสามารถ ยื่นขาเข้าไปนะคะก็จะเปิดได้อัตโนมัติเลยนะคะ
นะฮะ กว้างขวางครับ ตรงนี้มันจะไม่มียางอะไหล่เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีพวกแบตพวกอะไรอยู่นะครับ โอเคครับแล้วก็
เป็นระบบ plug-in hybrid นะคะ
ใช่ครับเป็นช่องเปิดนะครับ
สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ แค่ 5,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะคือราคาเปิดตัวนะคะอยู่ที่ 4,190,000 บาทนะคะแต่ทาง KPN Used Car ของเราขายนะคะอยู่ที่ 2,969,000 บาทนะคะ และเช่นเคยค่ะสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดของเราอยู่ตอนนี้นะคะลดทันที 200,000 บาทค่ะอยู่ที่ 2,769,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ โอเค และที่สำคัญกิจกรรมของเรานะคะสำหรับท่านใดที่กำลังดูไลฟ์สดของเราในตอนนี้นะคะ ทางเรานะคะมีคาสปานะคะมูลค่า 2,900 บาทนะคะจำนวน 5 รางวัลนะคะทุกท่านจำนวน 5 รางวัลเพียงแค่แชร์ไปที่หน้าเฟซของตัวเอง 5 ครั้งนะคะ เปิดเป็นสาธารณะนะคะ แล้วก็แชร์ลงกลุ่มอีก 5 ครั้งนะคะ แล้วก็แคป หน้าจอนะคะ ส่งมาให้ทีมงานของเรานะคะ ทีมงานของเราก็จะตรวจสอบแล้วก็ส่งคาสปาชุดนี้ไปเลยนะคะ มูลค่า 2,900 บาทค่ะ หรือสำหรับท่านใดนะคะที่ดูในไลฟ์แล้วยังไม่จุใจนะคะสำหรับออปชันของรถนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะให้มาที่ KPN Used Car ของเรานะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เบนนี่ก็ สุดยอดมากเลยนะคะ คือเหมือนที่เบนนี่บอกไปนะคะว่า มาเห็นครั้งแรกเนี่ยนึกว่าไม่ใช่รถมือสองเพราะว่าเหมือนมือหนึ่งเลยค่ะ ถ้าแบบทุกคนถอดป้ายออกมาแล้วใส่ป้ายแดงก็คือรถมือหนึ่งจริงๆ เพราะว่าสภาพยังนางฟ้าอยู่เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆนะคะสำหรับวันนี้เบนนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ